สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 22 เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ พี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพอพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากคนมักเลขค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ เอาแนวทางมื้อนี้ของคนมักเลขค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆสวัสดีค่ะ
ครับผม
คนมักเลขค่ะ สวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ <laughs> มื้อนี้โอ้ย อยากให้ถึงมื้อวันจันทร์เร็วๆเด้เนาะ
<laughs> เอา
<laughs>
วันจันทร์จะเค้นสามตัวให้ตรงๆ
โอ้ได้ได้ได้
ครับผมมีแนวทางมี
จ้ะ
คิดว่ามีแนวสิได้อยู่
เออค่ะค่ะค่ะ
มันใจลึกๆว่าจะเฮ็ดสี่ตัวให้มันแตกอีกแกมันก็สี่ตัวมันกับเอาถูกบนถูกล่างนั่นแหละ
จ้ะ ค่ะ
อ่า
เอามื้อนี้คนมักเลขมีอันใดมาฝากคะ
เป็นเลขไทยอะครับรัฐบาลไทยเฮา
เออได้ได้ได้ค่ะรัฐบาลไทยเนาะ ได้ค่ะได้ค่ะ
แม่นครับ
ค่ะ
เออได้ตอนนี้ได้เบิ่งไลน์นำบ่ครับ
ได้เบิ่งไลน์ อ๋อไลน์อ๋อไลน์ที่คนมักเลขส่งมาให้เนาะ
ไลน์ที่ส่ง แม่นครับ
เดี๋ยวเปิดก่อนค่ะ
อ่า
เปิดแล้วค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ผมจะให้ข้างล่างสองตัวล่างไปก่อนเนาะ
ได้ค่ะ
มันอยู่ข้างขวามือสีแดงผสมน้ำเงินนะครับ เป็นเลขสูตรล่าง
โอ้
มันเป็นเลข115แล้วก็มี
หนึ่ง
สีน้ำเงินซองฉีดสีแดงเป็นมี056กันคือเลขเอามาวิ่นกันนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับผมมันตัวนี้ก็คือ1 ปีมันบ่เคยหลุด จังไดก็ต้องมาให้เห็นบ่บดกันหลังตัวหนึ่งบางเทื่อมันกอดคอกันมา
อืม
มันออกหาหนึ่งไปช่วงหาหนึ่งออกตรงเป๊ะ
ค่ะ
มันนี่ก็เลยจับให้เป็น1015
อันนี้1015ค่ะ
ครับผมแล้วก็เบิ้ลนะ11ครับ
ค่ะ
ติดไว้อีกตัวหนึ่งก็ได้กับ16
16นะคะ
อันนี้เฉพาะล่างนะครับ
ล่างค่ะ
ครับผม มาบนบัดนี้
ค่ะ
เห็นเลข278บ่ครับ
โอ้278บ่ติ
ตรงนี้แหละสำคัญเลย
ค่ะ
เห็น77บ่77 00 79 09 63นั่นคือเลขออกอะครับ
ค่ะ
งวดนี้มันได้278
278อันนี้ชุดบนนะคะ จับคู่แล้ว278นะคะ
แม่นครับ
ค่ะ
มันคิดว่าแอดลองเบิ่งดีๆเบิ่งในสูตรที่ผมส่งไป
เออในสูตรก็บ่เข้าใจปานใดดอกค่ะ
คือเลขที่มันซ้ำๆกันหมายถึงว่าเลขมันเลขคือมันเลขกันมาแหละครับ
ค่ะ
ซ้ำๆกันนะคือเป็นเลขคือมันเป็นเลขชนกันนะเนาะ
ค่ะ
มันมาตรงกันแหละก็ทุกหลายๆสูตรมันมาตรงกันมันก็ได้แบบนี้
ค่ะ
121ครับ
121ค่ะ
ครับผม ก็คันให้เพิ่นตัดเลนก็สิมี82 87แล้วก็21
ตัดเลนนะคะก็มีตัวใดแน่ก็คะ
82ครับ
82ค่ะ
87ครับ
87ค่ะ
21ครับ
21ค่ะ
ครับผมมีแค่นี้แหละครับ
เอาอัน
ให้น้องสามตัวก็คือให้121
121เอาบัดนี้ที่อาจารย์เขียนมาอันที่คนมักเลขเขียนมาคือมี804นำค่ะ
ครับผมแล้วก็ มีครับมีที่ส่งไปก็ยังไล่ไปบ่จบอะครับ
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
ตัวนั้นเป็นตัวกันนะครับ
ตัวกันคือ804นะคะ
แม่นครับกันไว้ เพราะมันมีอยู่ในสูตรมันมี8มี0อยู่
ค่ะ ค่ะ
804 287แล้ว121 804
ค่ะ
มีสามชุดครับสามหางเลข
มี 3ชุดเนาะ ค่ะ
ครับผม
อัน บัดนี้แม่ค่ะ คนมักเลขชุดบนชุดล่าง อันที่คนมักเลขส่งเข้ามาที่มันเป็นสูตรคำนวณนี่เบิ่งแล้วเลยก็เบิ่งบ่เข้าใจดอก แต่ว่าก็สิถามว่าสูตรชุดบนชุดล่างนี่สถิติ เดินดีบ่ค่ะ คนมักเลขค่ะ
เอาง่ายๆมันตั้งแต่กลางปีมาแล้วคือสีแดงอยู่ข้างหน้าน่ะบ่เคยผิด
ค่ะ
1กับ2มันนะครับบ่เคยผิด
ค่ะ
มันจะบางทีมันกอดข้อกันมากว่านี่1กับ2ตัวใดจะมากันนั่นล่ะ
ค่ะ
แล้วก็056อีกก็บ่เคยผิดแต่มันวิ่งสามารถไปล่างไปบนได้
อืม ค่ะ
05 056กันนะครับ
ค่ะ
ผมก็เลยมาเห็นว่าตัวนี้เป็นตัวยืน1กับ2นี่คือ ข้างซ้ายมือสีแดงมันจะเป็นเลขบนตลอด
ค่ะ
มา10กว่างวดบ่เคยหลุดนะครับ
โอ้ ค่ะ
วันนี้มันเด่น1กับ2
ค่ะ
ก็เลยจับให้121เพราะอย่าเลขเบิ้ลเนาะไปออกแบบนี้
ค่ะ
ครับผม
โอ้ค่ะเออ อาจารย์เว้านี่เข้าใจง่ายอยู่เด้เบิ่งแล้วรวยไปเบิ่งเอาเองนี่บ่เข้าใจดอกงงอาจารย์เออคนมักเลขค่ะ
ครับ
ถ้าเว้าจั่งซี้เข้าใจอยู่
คือผม ถ้าเป็นเลขหลักนี่ผมจะข้างหน้านี่หมายถึงว่าสีแดงๆนี่ผมข้างผมก็ลืมเหมือนกัน
ค่ะ
ผมก็เลยว่าอันนี้เอาสีแดงมันคือเป็นเลขที่ออก มันสามารถไปได้ทุกหลักแต่มันมาบ่อยมาดู
ค่ะ
แล้วก็สีแดง278นี่มันเป็นเลขหลักนะครับบางงวดนี่มันมาซ้นกันเลย
ค่ะ
ทั้ง 2ทั้ง7ทั้ง8มันคือมันจะมาพร้อมกันเลย
อืม ค่ะ
อ่า เคยออกพร้อมกันมาอยู่4งวดตั้งแต่ปีใหม่มากับบ่
อืม
ก็ยังบ่ทันได้หลุดนะครับ
ปีใหม่มาตั้งแต่ปีใหม่มาฮอดมื้อนี้บ่ทันได้หลุดดอกคะ
ยังครับไล่อีกขึ้นไปอีกเกือบตลอดปีอ่ะ
โอ้
เฉพาะหลัก10นี่มันออกตรงๆมานี่11งวด ช่องที่ อยู่ซ้ายมือสีแดงๆนะครับเอาถัดมานี่สิเป็นหลักหน่วย
ค่ะ
หลักหน่วยอยู่ติดกันสีแดงเหมือนกันแหละแต่ถัดกันมานั่นก็คือมันเป็นหลัก10อะ
ค่ะ
ก็เลยเขียนไว้จด <laughs> ไว้ใกล้ๆกันว่ามันจะได้ออกไงงวดที่แล้วออก77เป็นบ่
ค่ะ
งวดก็นนออก00แล้วก็79แล้วก็09
ค่ะ ค่ะ
มันพอดีมันสับสนเราจด สูตรของเราไว้นำวันนี้เรียบร้อยครับ
อืมโอ้ ค่ะ โอ้ยคนเฮ็ดสูตรคำนวณได้นี่บ่แม่นธรรมดาเดะเนาะค่ะเนาะ
สมมุติเล่มละ10 บาทงวดดิมันหมดนะครับ ก็จะเอาเลขแต่ละงวดละงวด
<laughs> โอ้โอ้
คือเคนมันแต่ละโตละโตละโตคืออันนี้สรุปมาแล้วเนี่ย
อืม ค่ะโอ้ยเป็นตาปวดหัว
แต่เคนออกมาให้มันหมดละ
เบิ่งแล้วรวยเฮ็ดบ่ได้เด้อขอร้อง
บางเทื่
ปวดหัว
อนอนบ่บางเทื่อบ่ได้นอนกับบางคืนก็หดที่ตี 3ตี 4 ไปเฮ็ดงานบ่ไหว
อืม ค่ะ โอ้ยมันก็สมความทุ่มเทอยู่ดอกเข้ามาตรงๆคือจั่งอั่นเพื่อนบ้านนี่เนาะก็เข้ามาคักมาแหน่
แม่นครับเพิ่นก็เดี๋ยวผมเพิ่นเล่นเนาะเพิ่นว่าเฮ็ดให้แหน่เฮ็ดให้แหน่ก็บ่ให้บ่ต้องซื้อดอกเดี๋ยวสิเผื่อเพิ่นก็บ่เผื่อกันผู้ละหลายบาทอยู่มื้อนี้
ค่ะ อืม อืมค่ะๆ
ได้ 2-3,000 นี่ล่ะเพิ่นเอามาให้ก็
เออค่ะ ฮ้วย
ทุกงวดอะครับบ่บางเทื่อก็ได้หลายกว่านั้นก็มี
F FC ของเบิ่งแล้วรวยนี่ก็มีแต่คนแต่ใจดีเดะงวดนี้เพิ่นเห็นแล้วงวดหน้าเพิ่นสิตามพู้นเดะ
บางครั้งเนาะว่าไว้ฟังว่า
ค่ะ
ถ้าผมซื่อสัตย์กับตัวเจ้าของ คือบางครั้งผมมักผมก็ไปร้อยซื้อมันแปลกๆของเพิ่น
เออ
วันนี้ผมก็เลยบ่เอาเลยให้เพิ่นซื้อแล้วเดี๋ยวเพิ่นสิซื้อให้เพิ่นมีหน้าที่ให้เพิ่นก็ให้เพิ่นไปเพิ่นให้บ่ให้ก็สร้างเพิ่นผู้ใดเพิ่นอันเพิ่นมีน้ำใจเพิ่นก็ให้เฮาเองนั่นแหละบ่ได้ไปเรียกร้องอีหยังบ่ได้ไปขอทางอันนั้นอันนี้เลย
ค่ะ ค่ะ แม่นแม่นแม่น อีหลีอีหลี ค่ะอันนี้อีหลีเลย
ครับผม
ค่ะ
อย่างงวดที่มันออกงวด700 377ทั้งไตมันส่งมาให้ ผมได้ค่างวดรถ3งวด
ป๊าด
เพิ่นส่งมาให้เพิ่นส่งให้เลยเพิ่นเจ้าแต่ละเจ้านี่ส่งให้3งวด3งวดเลย
เอออุ้ยค่ะค่ะ
ค่ารถค่างวดรถก็ 8,000 เนาะ
ค่ะ
8,000 เพิ่นส่งให้
ป๊าด ค่ะ เอาอันพอดีมีสายธรรมดาเข้ามา
บอกเพิ่นว่ามัน 7กับ 0
จ้ะ อันใดก็คะเว้าย้อนหลังสู่ฟังแหน่ค่ะชุดบนเข้ามาสามตัว อยู่ติคะ
สามตัวสามตัวที่มันเบิ่นมามันออก7กับ779เห็นบ่ครับแล้วก็มา700แล้วก็มา377
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือเว้ามานี่ถึกหมดถึกหมดเลยบ่สามงวดนี่
เนี่ยมันเพิ่นถูกเพิ่นถูก ครับให้ถูกสามงวดนี่ถูกตลอดครับผม
คือซื้อคือออกมาตรงๆสามตัวเรียงเป๊ะจังซี่บ่คะคนมักเลข
มันอันนั้นนี่สรุปออกมานะครับเห็นเบิ่งไงที่ส่งให้แอดอยู่ที่ท้ายหมู่มีเลขได้หลายตัวน่ะหมายถึงว่า
ค่ะ
เลขสิออกงวดต่อไปนี่มันมีอยู่แค่นี้
อืม
แต่บ่รู้ว่าผมจะจับถูกให้แอดถูกบ่เท่านั้นน่ะ
หมายถึงบ่แม่นค่ะที่แอดเว้านี่หมายถึงว่า779 700ที่ออกมาสามตัวตรงนี้ของคนมักเลขนี่ออกมาเป็นตัวโตหรือว่าตัวตรงคะ
ผมให้ตรงเลยครับเพราะผมจับหลักสิบกับหลักหน่วยได้เลยนะ
ตรงมาเลยบ่ โอ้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 
หลักสิบผมก็ได้7เป็นบ่หลักเก้า
ค่ะ
เก้าอ่ะผมก็ได้หลัก เก้าก็คือหลักหน่วย
ค่ะ
7ก็คือหลักสิบ
ค่ะ
มันได้แบบนี้นะครับผมเลยว่าเพิ่นก็บอกว่าลองสลับกันเด้อเอา7กับ
ค่ะ
9มันก็ออก79แล้วก็9เพิ่นก็แท่ง9 9 7จังซี่ก็รวมกันแล้วก็6ประตูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ละงวดละงวดต่อมาเพิ่นบางคนเพิ่นก็เชื่อเพิ่นซื้อหลายอีหลี
อืม
มันซื้อหลายงวดที่แล้วผมให้ หวยไปสามหางมันมีเลข303มีเจ้าหนึ่งมันถูกรู้สึกว่าจะรางวัลที่สาม
ค่ะ
ไปประมาณ10ใบมันออก 303มั้ง
อืม ค่ะ
อะไรไข่รางวัลที่สามอย่างนี้ก็จำบ่ได้
เอ่อ วังหนึ่งอันสามโตรางวัลที่หนึ่งอีหยังก่อเบิ่งด้วยก็ลืมนะคะ
รางวัล377นะครับ
377อันนี้377นี่ของคนมักเลขนี่เข้าบ่คะ
เข้าครับผมให้เพิ่น 37
อ๋อ บ่คะ
ครับผมเลยว่ามันสิเบิ้ลแต่บ่ฮู้ว่ามันสิเบิ้ล33หรือ77เพิ่นก็เลยเอาซื้อหมดเลย
อืม
ผมก็บอกว่ามันจะเบิ้ลเด้อผมเชื่อแต่ใจผมเนี่ยผมชอบ 303ผมก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่มาแต่บ่ถูกดอก
ค่ะ ค่ะ <laughs>
ไปซื้อลอตเตอรี่มา5ใบ
เออค่ะ
มีเพิ่นถูก มีเจ้าหนึ่งถูกเพิ่นก็เอาไปนำเพิ่นได้10ใบว่า303
อ๋อค่ะ
รางวัลที่3หรือที่รางวัลที่3อะครับหรือ3 3หรือ4นี่แหละบ่แน่ใจ
อืมค่ะ
นั่นแหละก็ได้เพิ่นก็สงสารก็ส่งมาให้
เออค่ะ ไม่ถ้าคนถืออีหลีเพิ่นส่งมาให้อีหลีติค่ะ
เพิ่นมีของ ให้ครับให้ก็คือทุกมื้อนี่
อืมค่ะ
คือกับข้าวอยู่ในตู้เย็นคือหยังนี่ผู้เพิ่น มีแต่เพิ่นซื้อมาให้จนกินว่าหมด
โอ้ค่ะ อืม
ค่าน้ำค่าไฟ บิ๊กบักเทื่อไปพ้อกันอยู่ไปเติมน้ำมันนั่นดิเอ้าเดี๋ยวเอาน้ำผมจ่ายให้ก็ได้
<laughs> ค่ะ
<laughs>
เออ ก็แสดงว่านี่คือของคนมักเลขนี่สิมีอีกโครงหนึ่งบ่หรือว่าเราลงทุนได้เลยมื้อนี้
สองตัวหาลงทุนหาลอตเตอรี่เลยครับ
โอ้ค่ะ
หาลอตเตอรี่เลยผม มีเจ้าหนึ่งเพิ่นไล่มาให้เบิ่งเพิ่นซื้อ11กับ10 01เพิ่นว่าหมดไปเป็น อย่างละ10 20ใบแล้วว่า
โอ้
มันเป็นหวยสัญจรเด้อเพิ่นก็บ่แน่ใจแต่ก็คิดว่ามันออกสัญจรมันก็บ่เคยผิดนะ
อืมค่ะ
แต่เลขที่น่าระวังอีหลีมันเลขที่ไปลงไตออกลงไตแต่ละเหมือนทุกเที่ยวนะมันจะมีเก้ากับห้า
ค่ะ
บ่เคยหลุดจักเทื่อ
ค่ะ
เก้ากับห้าเลขเก้ากับเลขห้า
ค่ะ
ตามที่เขียนไว้นะครับ
ค่ะ
ดีกว่า
ค่ะ
คิดว่า คงสินอกจากว่าผมจะจับบ่ถูกเองอยากเขียนให้มันมาร่วมกลุ่มกันแล้วว่าให้เพิ่นจับแยกให้เพิ่นแยกเอาว่าตัวใดซุ่มซุคู่กับตัวใดจังซี่นะครับ
ค่ะ
แต่278นี่ให้เพิ่นหมุนกันเอา
ค่ะ
บางเทื่อผมอาจสิจับให้บ่ถูกว่าอาจสิเป็น72 72 27มันนี่ก็น่าลุ้นแม่นบ่ครับเพราะบางครั้งถ้าเจ็ดยังบ่หนีเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมก็ตอนนี้ผมกังวลว่า7จะอยู่อีกบ่
ค่ะ
ถ้าจะเบิ้ลก็คือมี121
ค่ะ
มีแค่นี้แหละครับมีสองมันเกี่ยวพันกันกับเลขล่างนะครับ 11เนี่ย
โอ้ค่ะค่ะ อืมจ้ะจ้ะ
อันนี้คิดว่างวดนี้คิดว่าผมแยกได้ชัดที่สุดล่างคือล่าง
ค่ะ
1กับ5นี้ก็คือเป็นเลขหลักสิบล่าง
ค่ะ
1กับ 5 278นี่ก็คือหลัก10บนนะครับแต่มันสิกอดข้อกันมาว่า278
อืมจ้ะจ้ะ ค่ะ
คำว่า278ก็ เพิ่น FC ของแอดได้เฮละ
จ้า จังซี่นะแม่ช่วยมีกำลังใจเนาะจังซี่ก็มีกำลังใจเด้เนาะ
ลองไปหา
<laughs> สิได้ให้
ครับผม
FC เพิ่นไปจับลอตเตอรี่เอาไว้ก่อนถ้าเทียมันก็20แล้วขึ้นวันที่20กว่าแล้วเนาะถ้าเทียมันหาบ่ได้หั้นนะ
ครับผมแต่เห็นเลข1100หลายๆอยู่
ค่ะค่ะ อืมค่ะค่ะ
ยังนิ่งอยู่
จ้ะจ้ะ
บางเจ้าก็เขาก็ขายกัน
ค่ะ โอเคมื้อนี้ซ้ำนี้ก่อนแต่ว่าโค้งสุดท้ายเมื่อเราเลิกก็สิโทรหาอันคนมักเลขอีกได้บ่คะ
มือก้อนมือเลขออกมือนึงครับผม
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
บางเทื่ออาจจะได้เหลืออยู่ชุดเดียวก็ได้
อ๋อโอเคโอเคได้เลยค่ะก่อนมื้อ
ครับผม
ก่อนวันที่1ก่อนวันที่แม่นบ่วันที่1มีนานี่ก่อนวันที่1ประมาณวันที่20
28ครับ
โอเคค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
28 เพราะเดือนนี้มี28มื้อเนาะ
จ้ะจ้ะ แม่นค่ะ
โอเคครับ
ค่ะกระสันวันที่28เบิ่งเรื่อยๆโทรหาคนมักเลขใหม่นะคะ อีกเทื่อวันที่28 เนาะ
ครับผม
โอเคค่ะเอาขอบคุณหลายๆนะคะ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากคนมักเลขค่ะพี่น้องคะต่ำไทยนะคะชุดบนนะคะมี278 278 121 804 82 87 21นะคะพี่น้องคะ วงกลมนะคะตัววงกลมนะคะคือ121ค่ะตัวกันคือ804นะคะลาง1015 1116นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะจากคนมักเลขค่ะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะพ่อแม่พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากคนมักเลขค่ะพี่น้องคะทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้นะคะสำหรับตำไทยของคนมักเลขก็มีเพียงซ้ำนี้ค่ะและก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ